สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ หิวข้าวมากเลยทุกคน มากินข้าวกับย่านะคะ มีแกงส้ม แกงส้มหน่อไม้ดอง หลายมื้อแล้วล่ะค่ะ แช่ตู้เย็นไว้ วันนี้ไป ไปธุระข้ามอำเภอมา ไม่ได้ความอะไรเลยทุกคน จะได้ความอย่างหนึ่งนะ อืม ไม่ได้คิดว่าจะเอามาทำขนมตาลนะทุกคน คุณพี่ประแหม่ม คุณพี่ประแหม่มบอกว่า ให้เก็บลูกตาลให้หน่อยหลังบ้านมีลูกตาล แต่ก็คงจะไม่ได้ไปเก็บของเขาหรอก เพราะว่าอาจจะมีเจ้าของเนาะ แต่ทีนี้วันนี้วิ่งไป ไปธุระมา แล้วเห็นต้นข้างทางน่ะมันร่วง ร่วงเกลื่อนเลย ไม่มีใครเขาเก็บ อยู่ร่วงอยู่ที่ถนนก็มี เอ่อ ที่ ที่ในนาก็มี ก็เลยแวะเก็บเอามา ไม่รู้ว่าป้าแหม่มจะเอาไปทำอะไรเนาะ ป้าแหม่มบอกว่าเก็บให้หน่อย <laughs> ก็เลยเก็บเอาไว้ให้ เผื่อแกมาหาอีก ไข่วันนี้เนี่ย แดงอย่างก็ไข่เป็ดเลยทุกคน อันนี้เป็นไข่ไก่นะเนี่ย ไข่แดงยังก็ไข่เป็ดเลย หิวข้าวมากมาย เหงื่อโซมเลย ร้อนมาก ฝนก็ไม่เคยตก เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเอา เสื้อไปให้ยาย แกมาขอแรงให้เย็บให้ คอมันกว้าง ก็เย็บให้แกแล้ว แต่ไม่ได้คิดตังค์หรอกค่ะ คนแก่เนาะ อุ๊ย ไงเนี่ย ไงเนี่ยไงเนี่ย นิดนึงนะเนี่ย อุ้ยร้อน ไปไปถึงในตลาดทุกคน ออกจากบ้านจนเที่ยงกว่าแล้วไปถึงตลาดมันก็ยังไม่หิวข้าวเพราะว่า เรากินข้าวประมาณสิบโมงเนาะ ก็ไม่กินข้าวถามหมวยว่ากินก๋วยเตี๋ยวไหมหมวยบอกไม่กิน ไอเราก็ไม่รู้สึกหิว พอขับรถกลับมา สัก ชั่วโมงได้ รู้สึกหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวมากมาย วิ่งกว่าจะกลับมาถึงบ้าน รีบ มาอุ่นแกง หน่อไม้ดอง น้องชมพู่ลงแล้ว คุณหมายขึ้นแล้วมั้ง แกงส้มหน่อไม้เนาะยิ่งยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยนะ พูดไปพูดมากินหมดเลยข้าว ห้าโมงแล้วแน่เลย อิ่ม สุดท้ายก็ไข่หมดไปครึ่งหนึ่ง แกงส้มก็หมดไปครึ่งหนึ่ง เหลือได้กินพรุ่งนี้อีกแล้ว ก็ ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่ด้วยนะ ฝากกด love กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าสักไลค์สัก love นะคะ วันนี้ก็มา กินไปบ่นไปอีกแล้ว <laughs> สองภูก็บอกกินไปบ่นไป โอเคค่ะ ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ